แอฟ ทักษอรเคลื่อนไหวแล้ว หลังถูกสาวแอบอ้างใกล้ชิดคนสนิท เรียกได้ว่าหลังจากที่สาวแมท ภีรนีย์ออกมาบอกว่าได้เลิกรากับหนุ่มสงกรานต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็มีหญิงสาวรายหนึ่งอ้างว่ามีพี่ที่เป็นคนสนิทของแอฟ ทักษอรและอยากจะบอกความจริงอีกครั้งที่หลายคนไม่รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของแอฟสงกรานต์และแมท โดยหญิงสาวคนดังกล่าวได้โพสต์ในทวิตเตอร์บอกว่าอยากออกมาพูดถึงคุณแมทอีกครั้งในฐานะที่มีพี่ที่สนิทเป็นคนสนิทของคุณแอฟคุณแมทไม่ได้คุณส่งมาจากใครไม่ใช่มือที่3ไม่ได้ทำให้ใครเลิกหรือหย่ากันทุกอย่างเกิดขึ้นหลังจากที่คุณแอฟและคุณสงตัดสินใจแยกทางกันแล้วคุณแอฟไม่ได้ติดใจและไม่ได้มีปัญหาใดๆในเรื่องนี้เลยเอาจริงๆเราสงสารคุณแมทนะเป็นสนามอารมณ์ของคนที่ไม่รู้เรื่องจริงๆมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ถ้าไม่ชอบการสัมภาษณ์อันนี้เข้าใจได้เขาดูแรงดูมั่นแต่ย้ำอีกครั้งว่าเขาไม่ได้แย่งของใครมาและเขาไม่ใช่มือที่3เลิกโทษเวรโทษกรรมใดๆคบแล้วไม่ใช่ก็ต้องเลิกกล้าพูดอีกครั้งว่าไม่ใช่แฟนคลับคุณแมทรวมถึงคุณแอฟแต่ในฐานะผู้หญิงด้วยกันสงสารเขาว่าโดนด่าเรื่องนี้มากี่ปีงานในวงการก็ไม่กล้ารับเพราะกลัวกระทบคนอื่นทั้งๆที่เขาเป็นคนที่มีฝีมือการแสดงโคตรดีเลยนะและยิ่งประโยคที่เขาบอกวันนี้ว่าให้ซ้ำเติมมาได้เลยเขาต้องเจ็บขนาดไหนหลังจากนี้ขอให้โลกใจดีและอ่อนโยนกับคุณแมทมากๆ Move on ได้แล้วพวกชาวเน็ตล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรได้ชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวผ่านทาง IG Story ของตัวเองโดยเจ้าตัวชี้แจงข้อเท็จจริงเอาไว้ว่าไม่เป็นความจริงค่ะขอความกรุณาอย่าแอบอ้างคนสนิทและแฟนคลับแอฟนะคะ